สวัสดีครับพี่น้อง ศักดา channel ครับ วันนี้ออกมาทำงานนะครับ เบิ่งหน้าบ้านเลยครับ ฝนตกเบิดคืน นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องฟ้าวเอารถออกก่อน <coughs> บ่ซั้นออกบ่ได้แท้ โอ้ ครับพี่น้อง <coughs> เป็นกำลังใจเด้อ กำลังบืนออกจากหมู่บ้านครับ มอไซค์ไปได้บ่บาดนี้ มอไซค์ไปบ่ได้แล้วครับ โอ้ เบิ่งฟังเสียงพี่น้อง นี่ถนนในหมู่บ้านเลยครับนี่ ซิตี้วิลเลจ โอ้ เอา ต้องลุยออกไปครับ บ่ซั้นออกบ่ได้พี่น้อง เนี่ย จมแล้วคันน่ะ เฮาลุยออกมาครับ เดี๋ยวมันสิออกบ่ได้ครับ น้ำเขากำลังไหลออกมาครับ บ่ซั้นเราออกบ่ได้พี่น้อง ต้องฟ้าวออก ฝนตกเบิดคืนครับ เมื่อคืนนี่พี่น้อง ผมตื่นขึ้นมาแล้ว ผมต้องฟ้าวเอารถออกครับ เพราะว่ารถเฮามันเป็นรถน้อยครับ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ที่กำลังเจอวิกฤตน้ำท่วม แอร์เปิดบ่ได้ครับพี่น้อง ฮ้อน <coughs> มื้อนี้ตรงกับวันที่ 26 พฤษภานะครับ 2568 เช้าวันจันทร์นะครับ อันนี้เราต้อง บ่ทันออกบ่ได้แท้ๆ พี่น้อง เขากำลังสูบน้ำระบายออกแล้ว ว่าที่นี่มันก็หลายไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้มีรถสวนมา เอา เบิ่งแยงกันละครับ เฮารถน้อย ซึ่งในหมู่บ้านตอนนี้กำลังก่อสร้างนะครับ ท่อระบายน้ำนะครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วดอกครับ เพิ่งจะเริ่มนะครับ ซึ่งรถกระบะผมก็ไปจอดอยู่หน้าบ้านนะครับ มันบ่มีหม่องจอดเด้อพี่น้อง เราต้องซอยกันนะครับ เพื่อบ้านเมืองจะได้พัฒนา บรรยากาศรอบๆ นะครับ ในหมู่บ้านซิตี้วิลเลจ ผู้ใดรถโหลดเตี้ยกะ <coughs> ทำใจครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาเป็นรถเก๋งเนาะ เป็นรถแท็กซี่ครับ มันก็เลยพาออกมาได้อยู่ พวกโหลดเตี้ยนี่ ออกลำบากแล้วครับ นะ กำลังสวนมาอยู่ครับ นั่นครับพี่น้อง เอา ไผสิได้หมายใหม่เนาะ สำหรับนักเหยื่อ <laughs> นักตกปลาพี่น้อง โอ้ เนี่ย ด้วยเหตุนี้แหละครับ ทางเทศบาลบางปูก็เลยกำลังเฮ็ดก่อสร้างนะครับ เนี่ยครับ ท่อระบายน้ำวางเต็มอยู่นี่นะครับ กำลังมีการก่อสร้างนะครับ รถแมคโครจอดอยู่นี่ แต่ว่าทำงานบ่ได้แล้วครับมื้อนี้ นี่นะครับ แต่ละซอยนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ถึงท้องรถเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไม้แบบนี้ก็บ่เอาเด้อครับเด้อ <laughs> น่ากลัว นี่คือถนนในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจว่าเป็นคลองเด้อ นี่รถน้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังลุยออกมาครับ รถเก๋งพอปานกันกับรถเฮาแล้วครับ นี่ครับ อ้าว พ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย ใจสิขาด ถึงสะพานหน้าหมู่บ้านแล้ว โอ้ รอดแล้วพี่น้อง รอดแล้ว นี่ครับ ฮอดหน้าหมู่บ้านแล้ว นี่ครับ รถกระบะผมมาจอดอยู่พี้ หน้าหมู่บ้าน เพราะว่าเขามีการก่อสร้างในหมู่บ้านนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เฮาสิเปิดหมายตกปลาใหม่เนาะ <laughs> ในหมู่บ้านนี่ล่ะ อย่าลืมนะครับ เบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดติดตาม กด Subscribe นะครับ ศักดา channel ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ